เอ็มลูกสาวหม่ำจ๊กมกวันเกิดปีนี้ขอเปย์พ่อแม่ให้เงินปึกหนา เรียกว่าเตรียมตัวก้าวเข้าสู่อายุ 37 ปีอย่างเป็นทางการสำหรับเอ็มบุษราคำวงคำเหลา ลูกสาวสุดที่รักของตลกรุ่นใหญ่หม่ำจ๊กมกและมดเอ็นดู เจ้าตัวเลยได้นัดครอบครัวมานั่งทานข้าวฉลองวันคล้ายวันเกิดล่วงหน้าแบบเรียบง่ายแต่อบอุ่นสุดๆ โดยงานนี้เอ็มบุษราคำยังได้เซอร์ไพรส์คุณพ่อคุณแม่ด้วยการนำเงินปึกหนามามอบให้อีกด้วย พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า อีกไม่กี่วันก็วันเกิดครบ 37 ปีแล้ว จุด พระในบ้านคือพระที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ดูสีหน้าตาหม่ำสีดีใจปลื้มใจมาก บางทีมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน มันคือคุณค่าทางใจมากกว่า ส่วนยายมดก็ไม่อยากรับเพราะเดือนที่แล้วเพิ่งให้ไปก้อนใหญ่แล้ว